ซิมปันสุขส่งความสุขได้ทุกวัน โครงการเปลี่ยนกิจวัตรให้เป็นกิจการ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน และก็กดไลค์กดแชร์ที่เพจ Facebook เพื่อรับเทคนิคการทำเงินออนไลน์ ครับสวัสดีครับ คลิปนี้นะครับก็มาสอนนะครับในการเข้าระบบนะครับเพื่อจะ นำลิงก์นะครับไปแชร์แบ่งปันโครงการซิมปันสุขให้กับเพื่อนๆนะครับสำหรับท่านที่สมัครเข้าร่วมโครงการแล้ว ก่อนอื่นนะครับเราก็เปิดลิงก์ เว็บซิมปันสุขเข้ามานะครับแล้วก็ เข้าระบบด้วยเลขบัตรประชาชนของเรานะครับหรือถ้าเป็นต่างชาติก็เป็นพาสปอร์ตนะครับ รหัสผ่านก็เป็น ซิมปันสุขนะครับที่เราได้ มาจากระบบนะครับหลังจากนั้น เราก็ sign in เข้าระบบได้เลยนะครับมันผมบันทึกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ sign in เข้าระบบครับ เมื่อเราเข้ามา ด้านหน้านะครับอันนี้คือเป็นด้านหน้า dashboard นะครับก็จะโชว์นะครับ ชื่อเรานะครับแล้วก็รูปภาพนะครับรูปภาพนี้เราใครยังไม่ใส่ก็สามารถใส่ได้นะครับแล้วก็จะโชว์ให้เห็นว่า เรามีทีมงานเท่าไหร่นะครับที่เราแนะนำติดตัวนะครับพร้อมกับ ซิมที่เราเปิดไปในชื่อเราเนี่ยกี่ซิมมันผมเนี่ยเปิดไป2ซิม เห็นไหมครับด้านล่างนี้ก็จะ โชว์นะครับเรื่อง รายได้ นะครับที่เราได้จากโครงการมานะครับเนี่ยนะครับคอมมิชชั่นทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ ถอนไปบ้างแล้วบางส่วนนะครับคงเหลือเท่าไหร่นะครับโอเคนะครับ นี่คือหน้าแรกนะครับ ทีนี้การที่เราจะเข้าไป เอาลิงก์เพื่อแชร์ให้กับเพื่อนเนี่ย ก็ ดูด้านบนขวามือครับมีอยู่3ขีดตรงนี้เนาะนะครับแล้วก็ติ๊กเลยที่3ขีด ด้านซ้ายมือก็จะโชว์นะครับ หมายเลข dealer ของคุณเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเวลาเราจะแชร์เนี่ย นะครับเราก็ต้องกดที่หมายเลขครับเพราะคนที่มีหลายเบอร์เนี่ยนะครับหรือหลาย username เนี่ยเบอร์โทรก็คือ username นั่นแหละนะครับว่าเราจะเอาลิงก์ไหนเนี่ยแชร์ไปให้กับเพื่อนเหมือนผมเนี่ยมี2เบอร์เห็นไหมครับแต่สมมติว่าผมเลือก แชร์เบอร์ แรกไปนะครับเห็นไหมคลิกมานะครับมันก็จะมาโชว์ให้ตรงนี้เห็นไหมครับ มันก็จะมาโชว์ลิงก์ให้กับเราลิงก์มีอยู่2ลิงก์ครับลิงก์ด้านบนคือลิงก์สำหรับขยายงานเห็นไหมครับ นั่นหมายความว่าอย่างไรนะครับลิงก์ด้านบนเนี่ยเป็นลิงก์ที่ เราเนี่ยต้องการให้เพื่อนสมัครเลยเพื่อนทราบข้อมูลจากเราแล้วก็ส่งลิงก์นี้ให้สมัครได้เลยนะครับหรือเราอาจจะ กรอกสมัครให้กับเพื่อนจากลิงก์ด้านบนนี้ได้เลยนะครับทำอย่างไรจึงจะเอาลิงก์นี้ส่งไปให้เพื่อนแล้วก็กดที่ Copy ตรงนี้ครับ แล้วกดตกลงครับ นะฮะ ให้เป็นแถบ ดำๆอย่างนี้ครับนั่นหมายความว่าเรา Copy เรียบร้อยแล้ว นะครับหลังจากนั้นน่ะเราก็สามารถที่จะนำไปวางนะครับ ใน LINE นะครับให้เพื่อนกับเพื่อนก็ได้เลยนะครับยกตัวอย่างนะครับผมเปิด LINE ขึ้นมาเลยเอาของจริงให้เห็นเลยนะครับ ส่งไปให้เพื่อนทาง LINE ทาง Messenger ได้หมดเลยครับ อย่างเช่นนะครับผม สมมติว่าผมวางให้กับอันนี้เป็นไลน์ของผมเองนะครับผม test ให้ดูครับ เราวาง ปึ๊บนะครับ แบบนี้ถ้าลิงก์นี้เนี่ยถ้าเพื่อนคลิกขึ้นมานะฮะ เห็นไหม มันจะไปที่หน้าสมัครเลย นะครับแล้วก็จะมีโชว์เห็นไหมฮะแนะนำโดยเบอร์ของเราฮะ เห็นไหมนี่เป็นเบอร์ของผม แล้วก็เพื่อนก็จะเห็นสัญญาเห็นไหมการเข้าร่วมโครงการเนี่ยครับเราไม่ได้ทำกันเล่นๆนะครับเราทำสัญญาเป็น dealer กับบริษัท K4 เนี่ยอย่างชัดเจนเลยเห็นไหมครับมีหลักฐานว่าเราเป็นตัวแทน ของเขาจริงๆเห็นไหมครับเนี่ยในรายละเอียดตรงนี้นะครับแล้วก็เลื่อนไปเลื่อนขึ้นไปนะครับก็กดยอมรับ นะครับแล้วก็ Submit เนี่ยเพื่อนก็สามารถที่จะสมัครกรอกรายละเอียดได้เลย เห็นไหมครับอันนี้คือลิงก์แรกนะครับกรอกได้เลยโอเคนะครับ ต่อไปนะครับเรามาดู ลิงก์ที่2ครับ ลิงก์ที่2นี่เป็นลิงก์ sale page เหมือนเดิมครับนะฮะเราก็คลิก Copy แล้วกดตกลง นะครับแล้วก็ไปวางที่ไลน์อันนี้พักหน้าจอไว้แล้วก็ไปที่ไลน์นะครับผมออกจากตรงนี้ก่อนเนาะมาวางใหม่นะครับ คลิกกันไป แต่ลิงก์นี้นะฮะมันจะไม่ไปหน้าสมัครก่อนนะฮะมันเป็นลิงก์ sale page ที่จะ อธิบายหรือ present เนี่ย แทนเราหมดเลยเห็นไหมครับมีข้อความมีวิดีโอต่างๆนะครับ มีข้อมูลทั้งหมดนะเห็นไหมรายละเอียด ผลตอบแทนนะครับฟิลนะครับ ใช้สัญญาณของ TOT นะครับแล้วก็หลัก ข้อมูลสำคัญทางบริษัท ว่าเราถูกต้องตามกฎหมายไม่ใช่แชร์ลูกโซ่ไม่ใช่ MLM นะครับแล้วก็นี่คือท่านประธาน นะครับนะฟิลคือใครนะครับแล้วก็มีแบ่งปันประสบการณ์จากผู้ที่ได้เข้าร่วมโครงการเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นลิงก์นี้เนี่ย เหมาะสำหรับเราแชร์ทั่วๆไป ตามเฟซตามไลน์ตามโซเชียลต่างๆส่งไปให้เพื่อนนะครับที่เพื่อนยังไม่ได้ รู้ข้อมูลว่าซิมปันสุขคืออะไรเห็นไหมแต่เราต้องเกริ่นก่อนบอกก่อนว่าเอ๊ะตอนนี้เราทำโครงการเปลี่ยนกิจวัตรให้เป็นกิจการอยู่นะครับสนใจเข้าร่วมโครงการไหมลองดูรายละเอียดนะเราก็ส่งลิงก์นี้ไปนะฮะแล้ววิดีโอเนี่ยนะครับ เนี่ยก็จะอธิบายรายละเอียด แทนเราหมดเลยนะครับนะทีนี้ถ้าเพื่อนสนใจก็ ดูขั้นตอนการสมัครสามารถคลิกตรงนี้ได้เลย เห็นไหมฮะ ก็จะมีคลิปอีกหนึ่งคลิปอีกวิธีการสมัครเห็นไหมครับทุกอย่างเนี่ยระบบเนี่ยทำไว้ให้เราหมดแล้วนะครับเราเพียงเรียนรู้วิธีการใช้มันเท่านั้นเองนะครับเพื่อนดูวิดีโอจบนะครับ สนใจกดสมัคร ก็จะมาที่หน้าตรงนี้เหมือนเดิมครับเห็นไหมครับอันนี้คือสำหรับคนที่ยังไม่ทราบข้อมูลเราต้องส่งลิงก์นี้ไปก่อนโอเคไหมครับ พอเข้าใจใช่ไหมครับนี่คือการนำลิงก์เนี่ยไปแชร์แบ่งปันโครงการดีๆให้กับเพื่อนนะครับซิมปันสุขส่งความสุขได้ทุกวันครับ แล้วก็พบกันในคลิปต่อไปนะผมจะ นำมาสอน การใช้ฟังก์ชันต่างๆครับสวัสดีครับ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน และก็กดไลค์กดแชร์ที่เพจ Facebook เพื่อรับเทคนิคการทำเงินออนไลน์